พระวินัยบัญญัติ โดยพระมหาโพธิวงศาจารย์ ทองดีสุระเตโช เสขิยวัตรเจ็ดสิบห้า เสขิยวัตรแปลว่าธรรมเนียมหรือข้อปฏิบัติที่ควรศึกษา คำว่าเสขิยะ เป็นชื่อของสิกขาบทที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติเป็นแบบอย่างเกี่ยวกับมารยาทที่ภิกษุพึงศึกษาและพึงปฏิบัติจัดเป็นพุทธบัญญัติที่เน้นเรื่องกิริยามารยาททางกายและวาจาที่ดูงดงามเหมาะสมสำหรับภิกษุ คล้ายเป็นหลักปฏิบัติเรื่องสมบัติผู้ดีของทางโลก คำว่าเสขิยะนี้มิได้เป็นชื่อของอาบัติเป็นเพียงชื่อแต่เมื่อล่วงละเมิดหรือไม่ปฏิบัติตาม ท่านปรับอาบัติทุกกฎในทุกสิกขาบท เสขิยวัตรมีเจ็ดสิบห้าสิกขาบท แบ่งเป็นสี่หมวดตามสาระสำคัญคือ หนึ่ง หมวดสารูปว่าด้วยธรรมเนียมความประพฤติในเวลาเข้าไปในบ้าน มียี่สิบหกสิกขาบท สอง หมวดโภชนะปฏิสังยุต ว่าด้วยธรรมเนียมรับบิณฑบาตและฉันอาหารมีสามสิบสิกขาบท สาม หมวดธรรมเทศนาปฏิสังยุต ว่าด้วยการแสดงธรรมมีสิบหกสิกขาบท สี่ หมวดปกิณกะว่าด้วยธรรมเนียมในการขับถ่ายมีสามสิกขาบท เสขิยวัตร หมวดสารูปยี่สิบหกสิกขาบท คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติและอธิบายความโดยย่อ คู่ที่หนึ่ง สิกขาบทที่หนึ่ง ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจักนุ่งเป็นปริมณฑล สิกขาบทที่สอง ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักห่มเป็นปริมณฑล คำว่านุ่งเป็นปริมณฑลคือนุ่งผ้าปิดสะดือปิดเข่าไม่หย่อนยานเลื้อยหน้าเลื้อยหลัง ให้ชายผ้าอยู่ระหว่างเข่ากับตาตุ่มท่านว่าให้ผ้านุ่งห้อยลงใต้เข่าไปประมาณแปดนิ้ว นี่เรียกว่านุ่งเป็นปริมณฑล ถ้าภิกษุปราศจากความเอื้อเฟื้อพระวินัย นุ่งผ้าเลื้อยหน้าเลื้อยหลังชื่อว่านุ่งไม่เป็นปริมณฑลเป็นอาบัติทุกกฎ คำว่าห่มเป็นปริมณฑลคือ ห่มผ้าทำมุมทั้งสองให้เสมอกัน ไม่ห่มเลื้อยหน้าเลื้อยหลังให้ชายผ้าห่มปิดชายผ้านุ่งพอดี นี่เรียกว่าห่มเป็นปริมณฑล ในอรรถกถาท่านกล่าวไว้ว่า บรรดาจีวรคือผ้านุ่งชั้นเดียวและสองชั้นนั้นจีวรชั้นเดียวแม้ที่ภิกษุนุ่งแล้วอย่างนี้ ย่อมไม่ตั้งอยู่ในที่ได้แต่จีวรสองชั้นจึงจะตั้งอยู่ได้ ภิกษุผู้ไม่แกล้งไม่จงใจ มีความตั้งใจว่าจะนุ่งให้เป็นปริมณฑลแต่นุ่งผิดไปไม่เป็นปริมณฑลไม่เป็นอาบัติหรือภิกษุผู้มีแข้งลีบมีปั้นเนื้อปลีแข้งใหญ่ก็ดี จะนุ่งให้เลื้อยลงจากเข่าเกินแปดนิ้วเพื่อต้องการให้เหมาะสมก็ควร เรื่องการนุ่งนี้มิใช่มีโทษตามสิกขาบทนี้เท่านั้น หากยังมีการนุ่งอย่างอื่นที่มีโทษอย่างเช่นที่ตรัสไว้ในขันธกะว่า ก็โดยสมัยนั้นแล พวกภิกษุฉัพพัคคีย์นุ่งผ้าอย่างคฤหัสถ์นุ่งผ้ามีชายดุจงวงช้าง นุ่งผ้าดุจหางปลา นุ่งผ้าไว้สี่มุมแฉก นุ่งผ้าดุจรั้วตาล นุ่งผ้ามีกลีบตั้งร้อยดังนี้ ในประเทศไทย มีธรรมเนียมการห่มผ้าหลายแบบเช่นห่มคลุมห่มดองห่มแหวกและการม้วนลูกบวบก็มีหลายแบบแล้วแต่ธรรมเนียมของแต่ละวัดแต่ละถิ่นพึงศึกษาเลียนแบบให้เหมือนกันในกลุ่มเดียวกัน ย่อมเหมาะสมและงดงาม คู่ที่สอง สิกขาบทที่สาม ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจักปกปิดกายให้ดีเดินไปในละแวกบ้าน สิกขาบทที่สี่ ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักปกปิดกายให้ดีนั่งในละแวกบ้าน สิกขาบทคู่นี้ มุ่งให้ภิกษุสำรวมระวังในการเดินและในการนั่งในบ้าน พึงนุ่งห่มให้เรียบร้อย ปกปิดอวัยวะที่ควรปกปิด มิให้เดินหรือนั่งจีวรหลุดลุ่ย มิให้เวิกผ้าห่มขึ้นมาพาดไหล่หรือพาดศีรษะในขณะเดินผ่านหมู่บ้าน มิให้ห่มลดไหล่เวลาอยู่ในบ้านเหมือนอยู่ที่วัดเป็นต้น เป็นการรักษาศรัทธาของชาวบ้านและเป็นการฝึกนิสัยรักความเป็นระเบียบ ไม่รุ่มร่ามตามสบาย คู่ที่สาม สิกขาบทที่ห้า ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจักสำรวมด้วยดีเดินไปในละแวกบ้าน สิกขาบทที่หก ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจักสำรวมด้วยดีนั่งในละแวกบ้าน สิกขาบทคู่นี้มุ่งให้ภิกษุมีความสำรวมระวังไม่คะนองมือคะนองเท้า ไม่คะนองปากคำในขณะเดินผ่านหมู่บ้านหรือขณะนั่งอยู่ในบ้าน ไม่ว่าจะเดินหรือนั่งรูปเดียว ยิ่งไปเป็นหมู่คณะ ยิ่งต้องสำรวมระวังมากยิ่งขึ้น แม้จะเดินทางในที่เปลี่ยวไม่มีผู้คนเห็นก็สำรวมระวังเสมอ นับเป็นกิริยาที่งดงามติดตัว คู่ที่สี่ สิกขาบทที่เจ็ด ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจักทอดสายตาลงเดินไปในละแวกบ้าน สิกขาบทที่แปด ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักทอดสายตาลงนั่งในละแวกบ้าน สิกขาบทคู่นี้มุ่งให้ภิกษุไม่แสดงอาการลอกแลกมองซ้ายมองขวาเดินหรือนั่งแหงนหน้า เดินหรือนั่งก้มหน้าแต่ให้มองชั่วแอกคือทอดสายตาลง ตรงจุดจากตัวประมาณสี่ศอกไม่เดินมองโน่นมองนี่ซ้ายขวา หรือมองบ้านเรือนมองสิ่งรอบข้างไปพลางทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยมิให้เดินตกหลุมหรือสะดุดสิ่งเกะกะ และเพื่อรักษากิริยาอาการให้เป็นปกติไม่เสียกิริยาอันนำมาซึ่งความเสื่อมศรัทธาและความดูหมิ่นว่าไม่สำรวม คู่ที่ห้า สิกขาบทที่เก้า ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่เดินเวิกผ้าในละแวกบ้าน สิกขาบทที่สิบ ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่นั่งเวิกผ้าในละแวกบ้าน สิกขาบทคู่นี้ มุ่งให้ภิกษุสำรวมระวังในการเดินในการนั่ง ไม่ถกจีวรขึ้นพาดไหล่ ซึ่งทำให้เห็นสีข้างได้ชัดเจนต่อหน้าชาวบ้านที่พูดคุยหรือทำพิธีอยู่ คู่ที่หก สิกขาบทที่สิบเอ็ด ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่เดินหัวเราะเสียงดังในละแวกบ้าน สิกขาบทที่สิบสอง ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจักไม่นั่งหัวเราะเสียงดังในละแวกบ้าน สิกขาบทคู่นี้มุ่งให้ภิกษุสำรวมระวังในการแสดงกิริยาหน้าขัน เมื่อพูดคุยก็ไม่พูดคุยเพลิดเพลินสนุกสนานจนชอบใจหัวเราะเสียงดังขึ้นมาในขณะเดินตามถนนหรือขณะนั่งคุยกับชาวบ้านอยู่ในบ้าน แม้ในวัดก็ควรจะสำรวมระวังไม่แสดงอาการอันเสียกิริยาเช่นนั้นออกมาแต่การยิ้มแย้มไม่นับเข้าในสิกขาบทนี้ คู่ที่เจ็ด สิกขาบทที่สิบสาม ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักมีเสียงเบาเดินไปในละแวกบ้าน สิกขาบทที่สิบสี่ ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักมีเสียงเบานั่งในละแวกบ้าน สิกขาบทคู่นี้มุ่งให้ภิกษุสำรวมระวังในการพูดคุย ไม่คุยเสียงดังจนเกินไป เหมือนคนหูตึง หรือพูดตะโกนโหวกเวกเหมือนเกิดเรื่องร้ายแรง ให้พูดคุยได้ด้วยเสียงเบาๆพอได้ยินตามปกติ คู่ที่แปด สิกขาบทที่สิบห้า ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่เดินโยกกายไปในละแวกบ้าน สิกขาบทที่สิบหก ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่นั่งโยกกายในละแวกบ้าน สิกขาบทคู่นี้ มุ่งให้ภิกษุสำรวมระวังประคองกายให้ตรงในขณะเดินและนั่งในละแวกบ้าน โดยเดินตัวตรงนั่งตัวตรงมีอิริยาบถคงที่ดูนิ่งองอาจและผึ่งผาย ไม่เดินไม่นั่งโยกไปโยกมา เหมือนนักเลงเดินตามถนนเพื่ออวดศักดา คู่ที่เก้า สิกขาบทที่สิบเจ็ด ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่เดินแกว่งแขนไปในละแวกบ้าน สิกขาบทที่สิบแปด ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่นั่งแกว่งแขนในละแวกบ้าน สิกขาบทคู่นี้ มุ่งให้ภิกษุสำรวมระวังให้เดินประคองแขนไว้ให้นั่งไม่กระดิกแขน ไม่เดินหรือนั่งไกวแขนไปมาเหมือนออกกำลังหรือออกลีลาแบบปล่อยตามสบาย อันไม่ใช่ท่าเดินท่านั่งปกติธรรมดา คู่ที่สิบ สิกขาบทที่สิบเก้า ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจักไม่เดินโคลงศีรษะไปในละแวกบ้าน สิกขาบทที่ยี่สิบ ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่นั่งโคลงศีรษะในละแวกบ้าน สิกขาบทคู่นี้ มุ่งให้ภิกษุสำรวมระวัง เดินหรือนั่งประคองศีรษะให้ตรง มีท่าทางองอาจผึ่งผายเป็นสง่า ไม่เดินหรือนั่งโคลงศีรษะไปมา ไม่เดินหรือนั่งคอตกไม่เดินหรือนั่งคอพับคออ่อนเหมือนคนไม่มีกำลังแม้จะประคองศีรษะให้ตรงได้ คู่ที่สิบเอ็ด สิกขาบทที่ยี่สิบเอ็ด ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่เดินเท้าแขนไปในละแวกบ้าน สิกขาบทที่ยี่สิบสอง ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่นั่งเท้าแขนในละแวกบ้าน สิกขาบทคู่นี้มุ่งให้ภิกษุสำรวมระวัง วางแขนให้ตรงตามปกติในขณะเดินในขณะนั่งไม่เดินเท้าสะเอวหรือนั่งเท้าสะเอว ด้วยแขนข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้าง คู่ที่สิบสอง สิกขาบทที่ยี่สิบสาม ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจักไม่เดินคลุมศีรษะไปในละแวกบ้าน สิกขาบทที่ยี่สิบสี่ ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่นั่งคลุมศีรษะในละแวกบ้าน สิกขาบทคู่นี้ มุ่งให้ภิกษุสำรวมระวังในการเดินในหมู่บ้านและนั่งอยู่ในบ้าน ให้นุ่งห่มให้เรียบร้อย ไม่เดินคลุมโปงไปตามถนนไม่นั่งคลุมโปงในบ้านแม้จะถูกแดดถูกฝนก็ไม่ควรจะลืมตัว ทำกิริยาที่เสียธรรมเนียมเสียระเบียบปฏิบัติของภิกษุไป คู่ที่สิบสาม สิกขาบทที่ยี่สิบห้า ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่เดินกระโหย่งเท้าไปในระแวกบ้าน สิกขาบทที่ยี่สิบหก ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจักไม่นั่งรัดเข่าในละแวกบ้าน สิกขาบทคู่นี้ มุ่งให้ภิกษุสำรวมระวังไม่เดินกระโหย่งเท้าเหมือนคนเท้าเจ็บหรือเป็นโรค ทำให้เหยียบพื้นไม่เต็มเท้าและขณะนั่งก็นั่งอย่างสง่าตัวตรง ไม่นั่งรัดเข่าเหมือนคนมีทุกข์หรือมีความหนาวรุมเร้าเป็นกิริยาที่ไม่งาม สรุปหมวดสารูป สิกขาบทยี่สิบหกสิกขาบทนี้ ท่านไม่ได้ปรับเป็นอาบัติไว้โดยตรงในข้อบัญญัติ เป็นแต่ให้ภิกษุทำความศึกษาให้เรียนรู้ไว้ แต่ในคัมภีร์วิภังค์ที่อธิบายความต่อมาแสดงไว้ว่า เมื่อล่วงละเมิดเป็นอาบัติทุกกฎ เพราะไม่เอื้อเฟื้อปฏิบัติและไม่เอื้อเฟื้อที่จะศึกษาทำความเข้าใจ